สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะกับช่องทาง YouTube ค่ะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรถนะคะ DBL XLT สีเทาดำค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น4ประตูตัวยกสูงนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะอยู่ที่ 2,000 ซีซีแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์ 6 สปีดค่ะ มีจำหน่ายทั้งเกียร์ธรรมดา และก็เกียร์ออโต้นะคะ ราคาเนี่ยเดี๋ยวเล็กจะขึ้นไว้ให้นะคะ คันนี้นะคะเล็กแต่งเตรียมส่งมอบค่ะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เล็กขอกำลังใจค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube ของเล็กนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ ไปชมกันเลย มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะคะ เล็กได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ จากกระจังหน้าเดิมนะคะ ที่มากับตัวรถค่ะ เล็กได้ทำการเปลี่ยนเป็นชุดทรงแรปเตอร์นะคะ ก็คือตัวอักษร FORD นะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ สีดำนะคะ พร้อมด้วยไฟทับทิมนะคะ 3 ดวงค่ะ บริเวณด้านบนของเจ้าตัวโลโก้ Ford ค่ะ XLT นะคะ เขาจะมีห่วงลากจูงนะคะ อยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ พร้อมด้วยข้อไฟตัดหมอกนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ ตัว XLT เขาก็ชุดอุปกรณ์เดิมๆของเขาก็จะเน้นเป็นชุดแต่งโครเมียมนะคะ มากับไฟหน้านะคะ ตัว C Clamp ขนาดใหญ่นะคะ ระบบป้องกันการแยงตานะคะ พร้อมด้วยมี Daylight นะคะ ไฟกลางวันนะคะ ที่ บริเวณขอบโคมไฟด้วยค่ะ เพิ่มเติมก็คือเล็กได้ทำการนะคะ ติดตั้งนะคะ ครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ มาที่คิ้วล้อกันบ้างนะคะ ขนาด 6 นิ้วค่ะ เป็นแบบเรียบนะคะคันนี้ ติดแบบเรียบๆค่ะ ก็จะได้ความแบบดุดันเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ จับคู่มากับแม็กนะคะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ หน้ายาง 265/65 นะคะ R18 ค่ะ ลายแม็กก็จะเป็น สีดำนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย ยางของเขานะคะจะเป็นยางแฮนด์คุกค่ะ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงเนี่ยมีบันไดข้างมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ยกสูงรุ่นนี้ก็สามารถลุยน้ำสูงได้ถึง 80 เซนเลย ฟิล์มนะคะเล็กให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ ลูกค้าระบุเปอร์เซ็นต์ได้เนาะอยากได้แบบใสแบบเข้มค่ะเลือกได้เลยกันสาดประตูนะคะ เล็กก็ติดตั้งให้ค่ะ ทั้ง 4 บานเลย มือจับประตูของเจ้าตัว XLT นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมด้วยมี keyless นะคะ ที่ประตูคู่หน้าด้วยค่ะ เพิ่มเติมนะคะ เล็กก็ได้ติดตั้งนะคะ เบ้ากันรอยค่ะ ทั้ง 4 บานค่ะ ให้กับคุณลูกค้าค่ะ กันรอยกันขีดข่วนนะคะ ได้ดีมากๆเลย ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ติดตั้งให้ด้วยค่ะ XLT นะคะก็จะมีบันไดปีนขึ้นลงนะคะ ที่ด้านท้ายกระบะค่ะทำให้เรา ปีนขึ้นลงท้ายกระบะนะคะ ง่ายดายยิ่งขึ้นค่ะ มาที่ด้านท้ายนะคะ ติดตั้งครอบไฟท้ายให้นะคะ สีดำด้านค่ะ ไฟท้ายก็จะมีมิติที่โดดเด่นเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ liner กระบะนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ มือจับของเจ้าตัว XLT เนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยมีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 นะคะ อยู่ที่บริเวณมือเปิดกระบะท้ายค่ะ ขยับลงมาก็จะเป็นโลโก้ Ford นะคะ พร้อมด้วยกล้อง มองหลังนะคะ อยู่ที่โลโก้ Ford เลยค่ะ กันชนท้ายนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว DBL XLT สีเทาดำคันนี้นะคะ แต่งไม่ต้องเยอะค่ะ แค่กระจังหน้าคิ้วล้อแล้วก็แม็กเท่านั้นแค่นี้ก็หล่อดุดันละค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจฟอร์ดโทรหาเล็ก 089-898-0981 หรือจะทักมาที่ไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาที่ช่องทาง YouTube ก็ได้นะคะ สนใจกระบะแคปสนใจกระบะ4ประตูสนใจเอเวอเรสต์7ที่นั่งหรือจะสนใจเป็นแรปเตอร์นะคะ เล็กมีจำหน่ายให้ลูกค้าทุกรุ่นค่ะ กรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลย เล็กมีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศนะคะ กรณีที่ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถที่เรานะคะโชว์รูมฟอร์ดพระประแดงเล็กยินดีนำรถไปส่งมอบให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปถัดไปมีรุ่นไหนมารีวิวนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ